สวัสดีครับ กลับมาเจอพี่เอกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เรายังอยู่ในงาน Motor Expo ครับ แต่คลิปนี้พี่เอกอยากพาทุกคนครับ มาเจาะลึกในตัวของ King Long Dracon นะครับ ที่เป็นรถกระบะไฟฟ้าพันธุ์แท้มาบ้านเราแล้วครับ โดยตัวรถของเขานะครับ จะมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนมาชมกันครับ และอย่างที่เห็นกันอยู่นะครับ ตัวรถคันนี้ที่ขึ้นโยนบนเวทีเนี่ยจะเป็นในตัวของกระบะที่เป็น double cab สี่ประตู แต่ดีไซน์ของตัวรถครับจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูทุกรุ่นย่อย คันที่เห็นเอาเริ่มต้นเลยก่อนนะครับ ว่าในการออกแบบกระจังหน้าก็เป็นสไตล์ของเขานะครับ ในตัวของ King Long นะครับก็คือเอาละเป็นข้างบนดำด้าน มีเรื่องของโครเมียมโลโก้นะครับแบรนด์นะครับมายังไม่มีในเรื่องของกล้องมาให้นะครับ ตัวกันชนหน้าขนาดใหญ่นะครับ ก็ไม่ได้มีเรื่องของตัว parking sensor มาให้ ชุดโคมไฟอ่าจะได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ให้มาแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่ามาให้แบบสวยงามนะ และเราสังเกตนะครับ จะมีเม็ด แอล อี ดี ซ่อนอยู่ด้านล่างแบบนี้ ก็น่าจะเป็นไฟเรื่องไฟ daytime นะครับ ไฟ fog lamp มีมาให้นะครับ การออกแบบนะครับดูบึกบึนนะครับในสไตล์ของกระบะนะครับ ที่เขาบอกว่าเขาเป็นกระบะพันธุ์แท้ อี วี นั่นเอง คราวนี้เรามาดูด้านบนครับ ด้านบนกระจกบังลมด้านหน้านะครับ ขนาดใหญ่ไม่มีเรื่องของเซ็นเซอร์มานะเห็นไหมเรามองดูนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ มีมาให้แต่ที่ปัดน้ำฝนอันนี้มันดูแบบงงๆนะ มันปัดข้างนี้หรือเปล่า มันต้องปัดข้างนู้นเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ลองดูนะ คอมเมนต์กันมานะครับ แต่ที่สำคัญครับ ด้านมุมด้านซ้ายของตัวรถนะครับ จะมีที่ชาร์จ ซึ่งเราจะต้องกดปุ่มจากด้านในนะครับ สามารถจะรองรับการชาร์จแบบ เอ ซี และ ดี ซี นะครับ โดยตัว เอ ซี เนี่ยรองรับอยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ และ ดี ซี อยู่ที่ เก้าสิบแปด กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับ และแบตเตอรี่ของเขาจะเหมือนกันทุกรุ่นคืออยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับกิโลวัตต์ฮาวเวลาเรากดปุ่มด้านในครับ นี่เราก็จะเด้งฝาออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะรองรับ เอ ซี ดี ซี มีมาให้นะครับ และคราวนี้เรามาดูเรื่องของตัวล้อและช่วงล่างครับ คันนี้เป็นตัว double cab นะครับ ก็ช่วงล่างเป็น double wishbone นะครับ ในตามสไตล์กระบะอยู่แล้วนะครับ ส่วนล้อนะครับจะมีขนาด สอง สี่ ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็คนอื่นนะครับ รถญี่ปุ่นเขาจะมา สิบแปด แต่ ในตัว King Long เลือกที่จะเป็น สิบเจ็ด แล้วก็มีระบบนะครับดิสเบรกนะครับคาลิเปอร์เบรกมาให้นะครับ แล้วด้านบนมีเรื่องของบังโคลนสีดำนะครับ กันแบบเศษกระเด็นนะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่เรื่องเสียงอาจจะมีดังสักหน่อยนึง คราวนี้มากระจกมองข้างครับ ก็มาสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้ ไม่มีกล้องนะครับ ไม่มีกล้อง นี่เราอยู่มุมซ้ายของตัวรถนะ คนขับอยู่ด้านนู้น แล้วก็ในตัวของบันไดด้านล่าง เป็นบันไดแบบวัสดุเป็นแบบสแตนเลสนะครับ มีมาให้นะครับ ก็คงน่าจะยึดกับ body นั่นเองนะครับ ก็ดูแข็งแรงคงทนนะ แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยมีการดีไซน์ที่มีคิ้วขอบสีดำ ซึ่งอันเนี้ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ในรุ่นปกติเนี่ยจะไม่มีตัวกระบะด้านท้าย สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับ นี่ครับ ช่องตรงนี้เนี่ยยังเป็นช่องเติมน้ำมันแต่แต่แบบนี้นะครับฟังนะ ยังไม่มีนะตอนนี้นะครับ อนาคตจะมีในเรื่องของ อี อาร์ อี วี ที่เราสามารถจะใช้ในเรื่องของไฟฟ้า พร้อมกับที่เราจะใช้ในเรื่องของโหมดนะครับ เติมน้ำมันมาผสมกันก็คือเราจะได้เป็นรถที่เป็นแบบ plug-in hybrid นั่นเอง และตัว Dracon นะครับของตัวรุ่นรถแบบนี้มาให้ และตัวรถกระบะด้านท้ายเป็นแบบ สาม ขอแบบนี้เลยนะครับ ก็เราไม่เห็นทรงแบบกระบะแบบนี้มานานแล้วนะครับ ด้านบน Tower Bar ครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวโครงเหล็กมาให้นะครับ แข็งแรงคงทน ก็มาในสไตล์ที่เราอาจจะไม่คุ้นชิน อันนี้ก็มีมาให้ในตัว Double Cab ล้อหลังครับขนาดเดียวกันด้านหน้า และที่สำคัญนี่ครับถ้ามองลึกลงไปไม่ใช่ดิสเบรกนะครับยังคงเป็นดรัมเบรกอยู่ และช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะมาแบบแบบแหนบแผ่นซ้อนพร้อมกับโช้คอัพนะครับแต่ด้านในคันนี้ที่เก๋คือ ก็มีบังโคลนพลาสติกมาให้ด้านในแบบนี้นั่นเองนะครับและมาดูด้านหลังครับเราจะเห็นว่าชุดโคมไฟด้านหลังนี่มีขนาดใหญ่ดีไซน์ก็ไม่คุ้นชินนะก็ไม่ได้เหมือนกระบะบ้านเรานะครับก็ดูโอเค แต่ว่าตัวหลอดไฟข้างในยังเป็นหลอดไส้อยู่ ยังไม่ได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ แล้วก็แบรนด์ King Long นะครับมาให้ แล้วก็ Dracon นะครับมาให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวด้านท้ายเสียอย่างหนึ่งไอ้ไม่มีกล้องหลังมาให้ครับ ตอนช่วงถอยหลังก็ระมัดระวังแต่เขามี parking sensor มาให้เห็นไหมครับ ตรงกลางนะครับมาให้อยู่ สอง จุดนะครับ ด้านหลังก็ยังพอช่วยได้ และตัวกระบะด้านหลังครับก็ยังมีขอนะครับ แบบนี้บอกเลยว่าเราแปลกตาใช่ไหมแล้วก็การเปิดนะครับฝาท้ายนะครับก็ยังมีความหนักหน่วงนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีตัวช่วยผ่อนแรง แต่ที่สำคัญในพื้นกระบะในสไตล์ของเขาเขาเป็นพ่นเอาเหมือน เหมือนมีเขาเรียกว่ามีแผ่นนะครับ บางๆเคลือบอยู่นะครับ มีน็อตยึดแบบนี้นะครับ เป็นทราย แล้วก็เราจะเห็นว่าตัวซุ้มล้อนะครับ ก็จะมีขึ้นมาประมาณหนึ่งแบบนี้ ก็มาในสไตล์แบบรถกระบะนะครับ ปกติเลย แต่นี่คือเป็นกระบะไฟฟ้านั่นเอง เอาล่ะ เรามาดูภายในนะครับ ตัวรถนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ภายในออกมาโทนสีดำครับ มีเล่นสีเงินนะครับ เข้ามาที่จับเปิดประตูอยู่ด้านบนนะครับ กระจกให้มาเป็นแบบกระจกไฟฟ้ามา แต่ว่าในนี่ครับ เราจะเห็นว่าเป็นออโต้มือนะครับ เดี๋ยวนะ จะดูใน one touch ไหม ไม่นะครับ ลงมา อ่า ถ้าลงอ่ะเป็นแบบ one touch นะครับ เอาล่ะ เราขึ้นมาด้านบนครับ ปีนบันไดขึ้นมา เราจะเห็นนะครับว่าตัวเบาะให้มาเป็นหนังนะ แต่หนังที่ให้มาเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ การปรับฟังก์ชันของเบาะเป็น manual มือนะครับ ก็ปรับหน้าโอเคนะครับ ก็ถือว่ารถคันนี้นะ เป็นรถ สี่ ประตูนะ เป็นกระบะ สี่ ประตูที่แบบดูโอเค พวงมาลัยนะครับ จับนะครับ ไม่ได้มาเป็นซิลิโคนนะ มาดีด้วย หุ้มหนังนะครับ มาให้ด้านบนมี grip นะครับ มา แต่มันจะยกก้านไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ มันจะค่อนขึ้นมาด้านบนสักหน่อยหนึ่ง มาตรวัดนะครับ จะเห็นเลยนะครับ เป็นดิจิตอลอยู่นะครับ ก็ไซส์ประมาณสัก เจ็ด นิ้วนะครับ จากตรงนี้ ฟังก์ชันในเรื่องของไฟ อ่า ไฟนี่เหมือนบ้านเรานะ เหมือนรถบ้านเรา คือไฟอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็การออกแบบคอนโซลเนี่ย จะมีความ เห็นไหมคุ้นๆไหมนะครับมันจะมีการปรับที่มันคุ้นชินนิดนึงนะการปรับช่องแอร์ต่างๆมาให้เป็นสีดำเงาฟังก์ชันนะครับปรับกระจกมองข้างจากตรงนี้ยกระดับไฟหน้าได้นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับในเรื่องของคันเร่งเบรกก็มีมาให้ตามปกติแบบนี้เลยและเข้ามาดูใกล้ๆเราจะเห็นว่าการออกแบบคอนโซลนะไม่มีวัสดุแบบบุนิ่มเลยนะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปมาทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็หน้าจอนะครับ wide screen แบบลอยตัวน่าจะไซส์ประมาณสักแปดนิ้วนะครับแล้วก็ในตัวแอร์นะครับช่องแอร์นะครับมีมาให้ด้านบนช่องเก็บของตรงนี้มีมาให้ในเรื่องปรับแอร์ครับปรับจากด้านล่างก็นะครับมาให้แบบปรับลูกบิดหมุนแบบนี้มี เอ ซี นะครับก็ปรับ manual อยู่แล้วก็นี่ครับกดปุ่มลงไปปุ๊บเราจะเจอนะครับในเรื่องของนี่พี่เอ๋ไม่เห็นมานานแล้วครับ นี่ครับที่จุดบุหรี่เอาดึงออกยากมากเลย เอ้ยดึงออกไม่ได้อะไม่สามารถดึงออกได้เอาใครมาดึงหน่อยนะในงานนะครับมาชมที่งาน Motor Expo ได้เนี่ยพี่เอ๋ดึงไม่ออกอันนี้เป็นที่จุดบุหรี่นะครับมีมาให้และลงมาครับเป็นคันเกียร์ครับคันเกียร์ก็ง่ายๆครับมีโหมด R โหมด N โหมด D นะครับก็แค่เพียงหมุนและมีโหมด S มาให้ด้วยครับก็ถือว่าในสไตล์ของรถไฟฟ้าก็มาประมาณนี้แล้วก็เบรกมือครับยังไม่เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะก็ใช้ดึงเอาขึ้นมานะครับและตัวเบาะนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับมาให้ก็ครบถ้วนหัวหมอนมีมาให้เดินด้าย stitching นะครับสีขาวที่เท้าแขนนะครับเนี่ยมีมาให้นะแล้วเปิดยังไงล่ะ เอาละเนี่ยครับงงเหมือนกันนะครับที่เท้าแขนของเขานะครับมีมาให้อย่างเงี้ยแต่พี่เอ๋เปิดไม่เป็นครับเพื่อนๆเหมือนเดิมเอ้ามีปุ่มสลักด้านข้างครับนี่เปิดขึ้นมาการออกแบบของเขาก็แปลกตาและมันไม่สมมาตรเห็นไหมครับมันไม่เท่ากันอ่ะ เออว่ะข้างหลังเท่ากันครับแต่ตรงนี้ไม่เท่ากันก็เป็นดีไซน์แล้วเรามาดูครับจุดยึด belt สีคนละสีเลยนะอันนี้นะครับก็จะเป็นสีเดียวกับในตัวของสาย belt สาย belt จะมาเป็นสีอ่อนเออแปลกตานะครับทุกทีจะเป็นสาย belt สีดำคราวนี้จุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับในตัวเสา A เนี่ยนะครับวัสดุที่ให้มานะครับก็ถือว่าโอเคแต่งานประกอบบางอย่างเราก็ดูแล้วมันไม่ได้เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าให้มาครบถ้วนมีที่โหนขึ้นมาด้านบนครับม่านบังแดดขนาดใหญ่นะครับตรงคนขับเนี่ยมีกระจกแต่ไม่มีไฟไฟอาศัยเพดานครับนี่แบบนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะอันนี้ก็ถือโอเคนะครับแต่ที่เก็บแว่นตาไม่มีนะแล้วก็กระจกมองหลังครับเป็นแบบป๊อกแป๊กแบบนี้นะครับก็เป็นปกติเรามีที่จับมาให้ครบทุกตำแหน่งเอาละนี่คือด้านหน้าเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับก้าวเข้ามานะครับในพื้นที่ด้านหลังนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับตัวรถก็นี่ครับตัวเบาะแหมแต่ข้างหน้าเนี่ยพี่เอกมีความรู้สึกว่าการนั่งเข้ามาฟองน้ำที่อัดขึ้นรูปด้านหน้าจะนุ่มกว่าด้านหลังจะมีความกระด้างแต่ด้านหลังนะตัวเบาะจะถูกยกนะครับมากกว่าด้านหน้าเออนั่งแล้วก็จะสูงกว่าอันนี้คือในการนั่งนะพี่เอกว่าดีนะครับแต่ว่าองศาดูสบายไหมก็สบายนะครับไม่ชันเอออันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีความแข็งไงเบาะมันต้านๆนะครับเราจะดูดิไม่มีในเรื่องของนะครับที่เท้าแขนด้านหลังมาให้หัวหมอนด้านหลังไม่มีมีแค่เฉพาะนั่งซ้ายนั่งขวานะครับแล้วเราจะเห็นว่าในตัว พลาสติกที่อยู่ด้านหลังตรงนี้จะใช้เป็นสีเบจเหมือนกับในตัวของที่จับด้านหน้าเอออันนี้ก็จะแตกต่างกันมี belt มาให้นะครับมาให้อยู่ที่สองตำแหน่งตรงกลางไม่มีนะครับอันนี้ขาดไปไฟด้านหลังมีมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับด้านบนนะเป็น แอล อี ดี มาให้นะครับเรามาดูซิแอร์หลังมีไหมแอร์หลังไม่มีครับแต่มีที่ เขี่ยบุหรี่มาให้นะครับแล้วก็ด้านล่างมี เอ ซี outlet มาให้อีกหนึ่งอันแต่ไม่มีในเรื่องของช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี นะไม่มีนะครับเอาล่ะนี่คือในตัว Double Cab นะครับคงเห็นแล้วนะครับว่าครบถ้วนเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งรุ่นกันครับเป็นรุ่นไหนไปดูกันเรามาต่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เห็นอยู่นะครับเป็นแบบหัวเดี่ยวนะครับคือตัวของ King Long เองนะครับในรุ่น Dracon เนี่ยเขาจะมีมาทั้งหมดสามรุ่นก็คือมาเป็นแบบหัวเดี่ยวก็จริงแต่เป็นหัวเดี่ยวแบบหัวกระสือนะครับด้านหลังไม่มีท้ายกระบะนะครับก็เอามาดัดแปลงทำตู้ต่ออะไรกันเองแล้วก็มาตัวนี้ที่มาเป็นแบบกระบะนะครับแล้วก็เป็น double cab เท่านั้นไม่มีแบบ cab นะครับ cab ที่แบบประตูเดียวแล้วเปิด cab ด้านหลังยังไม่มีมานะครับคราวนี้เรามาดูหน้าตาของไอตัวเจ้า single cab คันนี้ก่อนว่าเป็นยังไงก็คือชุดไฟหน้ากระจังหน้าจะเหมือนกันกับในตัวของ double cab เลยนะครับก็มีความคล้ายกันกล้องไม่มีนะครับก็ตัวกันชนเหมือนกันหมดเลยมีไฟ fog lamp ให้มาไหมในรุ่นนี้ไม่มีไฟ fog lamp ให้มานะครับแล้วคราวนี้เรามามองด้านบนครับด้านบนก็จะเห็นกระจกบานหน้าเลยนะครับก็ง่ายๆเรียบง่ายเหมือนกับในตัว double cab คือไม่มีในเรื่องของกล้องเลยนะครับก็ประมาณนั้นและพอมาดูด้านข้างครับจุดชาร์จเหมือนเดิมครับจุดชาร์จอยู่ด้านข้างเปิดจากในรถแต่คราวนี้ครับคันนี้นะครับเราจะไม่ได้ล้อแม็กมาแต่เราได้ล้อกระทะขนาด สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันก็คือไซส์ของเขาก็จะอยู่ที่ สองสี่ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็จะได้ยางเหมือนในล้อแม็กนะครับในตัวของ Double Cab นั่นเองช่วงล่างด้านหน้าเหมือนกันครับ Double Wishbone นะครับแล้วก็ระบบเบรกดิสเบรกมาให้ครบถ้วนนะครับด้านข้างตัวรถคันนี้เราสังเกตหนึ่งที่หายไปนั่นคือบันไดเห็นไหมครับเพราะว่าในตัว Double Cab จะมีบันไดมาให้แต่การตกแต่งด้านข้างที่เป็นคิ้วสีดำมีมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็การเปิดประตูรถนะการเปิดก็ปกติแบบนี้นั่นเองแต่การขึ้นลงอาจจะต้องก้าวขาลำบากนิดนึงเพราะว่าไม่มีบันไดช่วยก็ออกแรงก้าวขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็น skid plate งานมันดูยังไม่เรียบร้อยเห็นไหมครับมันมีรอยบุบบุ๋มบุ๋มแบบนี้อยู่นะครับงานมันยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่คราวนี้ก็ขึ้นอยู่ราคาที่เขาจะเปิดออกมาตอนท้ายนะครับให้ทุกคนได้ดูกันอันนี้เป็นเบาะผ้าเมื่อกี้เราเป็นเบาะหนังนะครับเอาล่ะนี่คือด้านข้างตัวรถนะครับที่มาเป็นแบบห้าขออย่างที่เห็นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ Dracon มาแบบนี้เลยนะครับแต่เหมือนเดิมนะครับในชุดกระบะคันนี้ก็เหมือนกันจะมีช่องเติมน้ำมันมาให้เผื่อแต่ณปัจจุบันนี้ใช้ไม่ได้นะครับยังใช้ไม่ได้ช่วงล่างเป็นแหนบแผ่นซ้อนนะครับล้อหลังเหมือนกับด้านหน้านะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้วเช่นกันคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกระบะครับคันนี้การออกแบบด้านท้ายชุดโคมไฟท้ายเหมือนกันแต่คันนี้ไม่มีในเรื่องของนะครับบันได ท้ายด้านหลังหรือกันชนท้ายนะครับก็การเปิดนะครับก็จะเหมือนกันแบบนี้ก็คือเปิดลงมาครับออกแรงนิดนึงนะครับนี่ครับนี่ฝาท้ายด้านบนนะครับก็จะมีแผ่นนะครับปิดบางๆนะครับกันกระแทกนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเคละพอใช้งานได้แต่เราเอาคันนี้ไปบรรทุกล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าเดี๋ยวเราค่อยสรุปตัวเรื่องของกำลังมอเตอร์กันนะครับว่าเป็นไงเท่าไหร่เอาล่ะเราไปดูภายในของคันนี้กันบ้างครับและเมื่อเราเข้ามาในตัวรถนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าดีไซน์เนี่ยเหมือนกันกับในตัวของ Double Cab นะครับดีไซน์ด้านหน้าเหมือนกันจะมีความแตกต่างก็คือในเรื่องของหน้าจอนะครับคันนี้หน้าจอกลางหายไปเห็นไหมครับหน้าจอกลางจะอยู่ในรุ่น Double Cab แล้วก็มีการใช้วิทยุอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของแอร์การปรับนะครับแล้วด้านล่างแล้วก็จุดนะครับที่เราจะเห็นด้านล่างตรงนี้นะครับที่จุดบุหรี่เอออันนี้หยิบออกมาง่ายเห็นไหมไม่เห็นแบบนี้มานานแล้วนะที่จุดบุหรี่โลโก้แบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของตัวคันเกียร์เกียร์ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นลูกลูกหมุนลูกบิดหมุนนะครับ อาร์ เอ็น ดี เบรกมือนะครับเป็นเบรกมือดึงขึ้นปกติแต่เบาะครับจากที่เมื่อกี้นี้เราเห็นเป็นเบาะหนังคราวนี้เป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็ตำแหน่งก็มีประมาณนี้แล้วก็เป็นหัวเดี่ยวเราสามารถที่จะปรับเอนนะครับนอนได้ตรงนี้ได้สุดแล้วนี่คือเอนสุดแล้วนะครับยืดขาได้ประมาณนี้ แล้วพอเรากลับมาดูพวงมาลัยครับพวงมาลัยในคันนี้เป็นแบบยูริเทนอัดขึ้นรูปเห็นไหมครับมันจะไม่มีในเรื่องปุ่มปุ่มฟังก์ชันต่างๆเลยนะครับหายไปเลยนะแล้วการปรับนะครับพวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้ไหมจากที่เราดูจากตรงนี้ปรับไม่ได้นะครับไม่สามารถจะปรับได้นะครับ fix เลยก็อาศัยการปั๊มเบาะนะครับการปั๊มเบาะปั๊มเบาะได้ไหมเบาะปั๊มได้ไหมเบาะก็ปั๊มไม่ได้อีกนะครับคือเป็น manual นะครับแต่เบาะไม่สามารถปรับสูงต่ำได้นะไม่มีในเรื่องของตัวฟังก์ชันปรับสูงต่ำมีแค่ปรับเอนเท่านั้น อืมดูหายไปเยอะสักหน่อยนึงแต่เสา A เนี่ยมีที่จับมาให้ครบถ้วนด้านบนนะครับโทนสีเหมือนกับตัว Double Cab นะครับที่มีม่านบังแดดนะครับมีกระจกมาให้ครบแล้วก็ด้านบนในเรื่องของไฟเพดานนะครับที่เป็น แอล อี ดี อย่างนี้มีมาให้ครบถ้วนกระจกมองหลังมีมาให้แบบนี้เหมือนกันนะครับนี่คือรุ่นย่อยที่มาให้นะครับที่ดูแล้วก็มีความใกล้เคียงกันและที่พิเศษในบูธของในตัวของ King Long นะครับก็คือมีรถแดงครับเดี๋ยวเราพาไปดูรถแดงอะไรคือรถแดงไปดูกันและนี่ครับรถแดงที่พี่เอว่านะครับนี่ครับมานี่สหกรณ์นครล้านนาเดินรถนะครับคันนี้เป็นรถที่จัดเพื่อมาในการแสดงเท่านั้นนะเราจะเห็นนะครับว่าเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเป็นหัวเดี่ยวนะครับแต่เพิ่มเติมในเรื่องของบันไดเมื่อกี้นี้นะในหัวเดี่ยวที่เราผ่านมาไม่มีบันไดข้างอันนี้มีบันไดข้างเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ล้อและยางนะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้วเหมือนกันคราวนี้เรามาดูขุมกำลังกันครับว่าขุมกำลังของรถคันนี้เป็นยังไงอย่างที่เห็นนะครับในตัวของ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับมันจะไปขับเพลารถคันนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนเดิมนะครับแต่ในตัว Inverter Converter นะครับจะอยู่ภายในตัวรถเราจะเห็นว่าในเรื่องของหม้อลมเบรกนะครับยังอยู่ด้านเดิมกล่อง อี ซี ยู มีเห็นหม้อน้ำนะครับมาให้เพื่อช่วยระบายนะครับความร้อนให้กับแบตเตอรี่นะครับและในตัวของมอเตอร์นะครับคราวนี้ตัวแบตเตอรี่นะครับจะถูกซ่อนอยู่ด้านล่างของตัวพื้นรถนะครับจะมองเห็นได้ชัดโดยกำลังของรถคันนี้นะครับจะให้กำลังตอบสนองอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับและนะครับคันนี้นะครับวิ่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนั่นเองนะครับส่วนระยะทางนะครับสามารถวิ่งได้อยู่ที่สามร้อยกิโลเมตรนะครับก็คือต่อการชาร์จหนึ่งครั้งก็ถือว่าระยะทางเนี่ยไม่น้อยนะครับถือว่าใช้ได้สามร้อยวิ่งจริงอาจจะอยู่ที่สองร้อยต้นๆนะครับถ้าเนียนๆหน่อยไม่ได้รีบกระโชกหกห้าก็สองร้อยกลางๆอาจจะได้เห็นอยู่นะครับแล้วก็ถือว่าโอเคแต่ความเร็วสูงสุดคันนี้ถูกตอนไว้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบก็ดีครับก็ปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นรถ commercial มันเป็นรถที่ไม่ได้ต้องการ performance ในความแรงต้องแรงต้องชนะใครนะครับอันนี้แหละแต่ต้นนะครับดีแน่นอนเพราะว่ามันใช้มอเตอร์ขับหลังนะครับให้มาเอาล่ะนี่คือหนึ่งในตัวรถที่อยากแนะนำแต่ทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะครับรถคันข้างๆนะครับเนี่ยน้องยืนอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวแต่งที่ทาง King Long เขาจับคันนี้มาแต่งตัวแต่งหล่อมากขึ้นและเป็นตัวรถที่เป็นสีดำเราจะเห็นนะครับดีไซน์ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับตัวกระจังหน้าตัวชุดโคมไฟแต่ที่ไม่เหมือนเดิมครับอยู่ตรงขาน้องครับมาดูตรงขาน้องกันดีกว่าครับว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ๋
ครับวิใครวะ ใครวะเรามาดูตรงนี้กันก่อนขาน้องครับ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ดูกระทะล้อค่ะ
อ้าวไม่ใช่ขาน้องนะครับเรามาดูตรงนี้ครับเขาเปลี่ยนล้อมาให้ขนาดสิบเจ็ดนิ้วพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับ Geolandar มาให้และยังเปลี่ยนจานดิสนะครับมาเป็นแบบจานดิสที่เป็นแบบเซาะล่องมานี่ performance เปลี่ยนคาลิปเปอร์ก็เท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถตกแต่งได้ดุเดือดมากขึ้นและเอามาเป็นสายลุยได้ ตัวบันไดข้างเปลี่ยนจากสีเงินมาเป็นสีดำนะครับและไล่มาล้อหลังเหมือนกันครับถูกเปลี่ยนจากตัวดัมเบรกนะครับมาเป็นดิสเบรกนะแปลงมาใส่ในตัวของคาลิปเปอร์ก็เท่ากับว่าตัวรถเนี่ยสามารถดีไซน์นะครับมากขึ้นได้ก็จัดความแรงเข้ามาถึงถึงแม้รถคันนี้จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับลองพิจารณากันดูว่าเฮ้ยยังไงดีนะล้อหลังก็ได้ใช่ไหมเป็นรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับไม่ต้องเอาไปลุยคันนี้แต่ยางขึ้นมาเนี่ยมันยังเป็น เอช ที นะไม่ใช่ยางแบบ เอ ที นะครับก็วิ่งบนถนนน่ะกำลังดีช่วงล่างเหมือนเดิมเนี่ยแผ่นซ้อนนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับกระบะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เห็นนะครับก็มีตัวเลือกนะครับมาเพียงแค่สามรุ่นย่อยนะครับตัวตัว Single Cab Double Cab และหัวกระสือนะครับที่มีมาเท่านั้นนะยังไม่ได้มีมาตัวเรื่องของตัว cab นะยังไม่มีมาให้นะครับก็ติดตามกันไปในครั้งหน้าต่อไปส่วนราคานะครับเดี๋ยวเราใส่ไว้ด้านล่างนะครับว่าราคาของในสามรุ่นนี้นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยราคาอยู่ด้านล่างนะครับหรือถ้าไม่ทันเดี๋ยวพี่เอ๋ใส่เป็น description ไว้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าราคาคันนี้เป็นยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์กันมาครับว่าในตัวกระบะไฟฟ้าในสามรุ่นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยยังน่าสนใจ หรือใครจะซื้อไปใช้ในการทำงาน ซื้อไปทำเป็นรถสองแถวใช้งานแบบนี้คุ้มค่าหรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกกันมานะครับ ก็ฝากในตัว King Long Dracon คันนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับในบูธนี้สำหรับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวเรายังไปต่อครับ ยังไม่หมดนะครับ เรายังอยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถเราด้วย เจอกันคลิปหน้าพี่เอ๋จะพาทุกคนไปดูบูธไหน ฝากติดตามกันวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินดูบูธต่อไปครับ สวัสดีครับ